หน่อหนึ่งโอ้ยังไง สองหน่อ สองหน่อ สวัสดีครับผม นี่มาว่าหาหน่อไม้ครับ หน่อไม้ กอไผ่ครับหน่อไม้เกาหลี มาเก็บมาเบิ้งครับไปเบิ้งน้ำกันครับ เบิ้งครับเบิ้งน้ำกันคุณนะ เต็มเลยครับ ย่างคัก หน่อบักใหญ่เลยเนี่ย ครับอยู่ข้างทางนะครับ <laughs> ครับลุยกันวันนี้นะครับ
เรื่องได้เรื่อง
นี่ครับหน่อนี่ดูคุณนะ ดูย่างอัดลัด ให้เบิ่งอีกทางหนึ่ง นี่หน่อหนึ่ง โอ้คักคัก
อย่างที่
เกาหลีบ่กินตรงไหนบุนี่ เบิ่งแล้ว
เรื่องว่า
นี่ให้กับ โบสถ์ครับมองนี่โบสถ์ ครับไปตึง โบสถ์นะครับ มีอพาร์ตเตอร์ บ้านพัก นน ทางนี้ก็ ครับหน่อย หน่อยยังไงเลย ให้เบิ่งครับ ฝนตกใหม่ๆนะครับ อู้นะนอนี่ ข้างในก็มีน้ำเนาะ เป็น นี่ครับ โอ้ หลายอยู่หลายอยู่ ข้างในก็มีนะครับข้างใน ครับมีอยู่ นี่ครับ ขึ้นครับมันขึ้น หน่อหนึ่งโอ้ยังไง สองหน่อ สองหน่อ ครับอีกหมองหนึ่งนี่ ก็มีก่อไผ่กันนะครับ โรงงาน ครับโรงงาน เทิงเป็นโรงงานข้างล่างนี่แถวนี้ บรรยากาศเลย ล้อมรอบนะครับ รถจอดในโรงงาน ไม่เห็นงาน ชมวิวนะครับวิว ยามแลงนะครับบรรยากาศยามแลงที่เก่าหั่นละ ภูเขาโอ้ยอย่างงามเลย วิวดีครับ
It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
บรรยากาศครับบรรยากาศ โอ้นี่ลองดู โอ้แต่ปลาหลายแต่ว่าดู นี่ครับปลูกถั่วดิน ถั่วดินเนี่ยครับนี่ โอ้บรรยากาศขอท่าขนาด ภูเขาล้อมรอบนะครับ โอ้นี่ไหมน้ำยังไหลเลยนี่ ครับกำ
저 앞에 거 두 통 10,000원.
ลังปิดร้านนะครับ เป็นไง
요것도 두 통 10,000원. 예, 두 개 10,000원.
มานอนทูเกมานอน
예, 요건 10,000원.
ทูเกมานอน
요것만 두 개 10,000원. 두 개 10,000원.
ทูเกมานอน
어, 10,000원.
하나 얼마죠?
하나 10,000원.
เออ ครับสองหน่วย สองหน่วย 10,000 ครับ 10,000 วอน กะสิหน่วยละถึง300นะครับ ตรงนี้ 15,000 วอน นี่ 10,000 วอน นะครับขวนม่วงงามก็เลย เขาเลยขาย 20,000 หน่วย สองหน่วยหมื่น นั่งอีกปิดร้านแล้วครับนี่
네, 맛있게 드세요.
ครับ ขายในรถนะครับรถ ครับ มาฮอดแล้วครับ นี่แหละครับหน่อไม้โอ้ย จะหน่วยไง พุ่นน่ะ หน่วยอะไร โอ้ยพุ่นน่ะ มาครับปอกหน่อไม้นำกัน พุ่นน่ะโอ้ย เรียบร้อย โอ้ยเพียงเอว ได้แล้วมาแก้เมื่อยนะครับ เบียร์สร้างเกาหลี เบิ่งกันรถ เบียร์สร้างเกาหลีก็มีนะครับเบิ่ง นี่ตาสร้างบินเนอะโอ้ยขวดละ 2,500 วอน60 บาท 60 บาทไป70 บาทอย่างนั้นนี่แหละครับ ถือว่าถือครับนี่เบียร์ถือที่สุดเนี่ย แก้เมื่อยจะบางเนาะ โอ้ยเขาเลยยังทำ โอ้ย เมื่อยแหละ โอ้ยบรรยากาศ นี่ถังน้ำมันหัวผักครับถังนี้ กวากมาจะ หลังโรงงานครับ ครับนะตัวอะไรใหญ่ฮะ เอ้ย มึงกินดู เบิ่งครับ หน่อไม้ เกาหลี บ่ขมครับบ่เฟื่อน ก็ยัง ดังหน่อไม้หวานบ้านเฮานะครับ กินได้สบายเนี่ย บ่ต้องต้ม ครับ ถ้ากินหลายกินยังมันต้อง นะครับ บ่เฟื่อนบ่ยัง เนี่ย กินแบบบ่ปอกเปลือกเลยครับนั่นไหม เปลือก เนาะ ไม่มีปัญหายัง แกงแม่ก่อน โอ้ย 2 ทุ่มนี่แหละโอ้โหเนี่ยโอ้ยกินอะไรพูด นี่ครับบอกมาแล้ว2 ชั่วโมงผ่านไป เหลือเท่านี้ละ นี่ครับ โอ้ยเมื่อยแหละ เลิกงานมา บรรยากาศครับ ฝนมาแล้วฝน ดำคือเรือมาแล้วพุ่นนะ เปลี่ยนพักไปคือสิบ่ได้หดน้ำตรงมั้ง นะครับบรรยากาศยามแลง มืดแล้วครับ ขณะนี้เวลา2 ทุ่ม ตรงนะครับ2 ทุ่มตรง ครับ บรรยากาศครับ นะครับปอกแตงโมน้ำกันมาเนี่ย ลองมาครับสีสันมันหลด แทน เบิ่งนะครับ เบิดเบิ่งดูนะ นะครับอยากขึ้นมาข้างบนนะครับ มาสับ เห็ดหน่อไม้ส้ม มาเห็ดหน่อไม้ส้มครับคุณ บ่แล้วง่ายหรอกคุณ5 ทุ่มหมดแล้วบ่แล้วหรอก นะครับมันนี่แล้วอยู่แตงโมก็พาแล้วครับ แซ่บครับแตงโม ชิมกัน แซ่บก็ อย่างอื่นนะครับ แซ่บด้วยแซ่บด้วย เต็มสอบเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม คลิปหน้าเจอกันไหมครับ ฝากกดติดตามนะครับ คลิปหน้าจะได้เจอกันอีก ไปใช้สิได้ไปถ่ายไม่เบิ่งครับ ชมบรรยากาศในเกาหลีนะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ